สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งทุกท่านครับ วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของ วัสดุที่ใช้พันแผลหลังจากที่เราเสียบยอดฝรั่งนะครับ โดยเป็นการเสียบยอดบนต้นตอเพาะเมล็ดนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ผมจะมาเปรียบเทียบ พวกวัสดุที่ใช้พันกิ่งตรงแผลตรงนี้นะครับ แผลที่เราใช้ในการเสียบเนี่ยตรงนี้นะครับว่า วัสดุแบบไหนที่เราพันง่ายแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราสะดวกต่อการทำงานมากที่สุดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวัสดุอีกอย่างหนึ่งครับในวันนี้ที่ผมนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรในวันนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ อันนี้เป็น กิ่งฝรั่งแดงปาปิยองนะครับ สายพันธุ์จากอาจารย์คันชิตบุญสนองนะครับ ผม ในการเสียบเนี่ยผมจะเสียบแบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งออกจากถุงอบได้ประมาณสัก1สัปดาห์นะครับ ก็ เริ่มจะแตกยอดแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มจะแตกตาขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ดูวัสดุที่ผมพันนะครับ ใช้พันกิ่งเนี่ยครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นพวก หนังยางนะครับ ก็คือเป็น ยางวงยางพลาสติกทั่วไปเนี่ยนะครับ ผมจะใช้มารัด เพราะว่า มันง่ายต่อการหาซื้อแล้วก็เป็นวัสดุที่เวลาที่เราเสียบยอดไปแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแกะวัสดุที่เราพันแผลออกอีกนะครับ ซึ่ง ยางพลาสติกพวกนี้นะครับ หลังจากที่เราเอา ต้นที่เราเสียบยอดเนี่ยเอาออกจากถุงอบแล้วประมาณสักเดือนถึง1เดือนเดือนครึ่งเนี่ย ต้นของเราที่เสียบยอดเนี่ยก็โตพร้อมที่จะลงปลูกหรือว่าพร้อมที่จะขายนี่ ครับ ดังนั้นคนที่ซื้อไปปลูกหรือคนที่จะขายเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาเราใช้ยางพลาสติกแบบนี้นะครับ เพราะว่าประมาณสักเดือน1เดือนถึง1เดือนครึ่งเนี่ยยางพวกนี้นะครับเขาก็จะเสื่อมสภาพไปตามระยะเวลาแล้วก็ ยางพวกนี้นะครับ ก็เมื่อแผลเขาปูดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยยางพวกนี้ก็จะหลุดออกไปเองนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอามีดมากรีดหรือว่าเอามีดมาแกะออกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขานะครับ ส่วนข้อเสียนะครับสำหรับการใช้ยางวงแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าหากเราใช้ยางเก่าเนี่ย นำมารัดเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะรัดได้นะครับ แต่ว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยหากใช้ยางเก่าเนี่ยยางเขาจะเสื่อมสภาพเร็วนะครับเมื่อเรารัดไปแบบนี้แล้วเนี่ยไม่นานไม่เกินสักเดือนหนึ่งเนี่ยยางพวกนี้อาจจะหลุดออกจากแผลได้ครับก็อาจจะทำให้แผลของกิ่งที่เราเสียบเนี่ยกิ่งยอดพันธุ์ตัวนี้ที่เราเสียบกับต้นตอนี่ถ้าหากแผลตรงนี้ยังไม่สนิทเนี่ยก็อาจจะทำให้ ตรงแผลนี่ได้รับผลกระทบได้เนื่องจากว่าเมื่อไม่มีวัสดุที่เรานำมาพันตรงแผลนี่ เพื่อให้ ทั้งยอดแล้วก็ต้นตอเนี่ย ตรงแผลนี่แนบสนิทกันเนี่ยก็จะทำให้แผลปริแล้วก็ทำให้แผลนี่ ไม่ติดกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อควรระวังนะข้อแนะนำนะครับสำหรับหากท่านใดที่ไม่อยากให้ยางวงที่เรานำมารัดนี่หลุดออกจากแผลก่อนที่แผลเขาจะสนิทกันเนี่ยก็คือให้ใช้ยางใหม่นะครับ ถ้าเป็นยางเก่าที่เราใช้แล้วนี่ผมไม่แนะนำนะครับ ถือว่าอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของการใช้ยางวงรัดนะครับ ก็นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรในวันนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต้นนี้เป็นฝรั่งกิมจูแดงเบอร์5นะครับตัวนี้ ท่านดูแผลนะครับตัวนี้เนี่ยท่านดูแผลตรงนี้นะครับ ผมใช้ เชือกปอฟางในการที่จะมัดแผลครับท่านสังเกตดูไหมครับว่าต้นนี้ผมได้ออกจากถุงได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ประมาณนี้เดือนหนึ่งก็แตกยอดก็ได้ประมาณสัก2เกือบ3คู่ใบแล้วนะครับ เนี่ยท่านสังเกตดูนะครับว่าเชือกปอฟางที่ผมรัดเนี่ย จริงๆครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้รัดแน่นนะครับรัดพอให้แผลเขาสนิทกันเฉยๆแต่ว่าเมื่อ แผลสนิทกันดีแล้วแล้วก็ต้นเริ่มโตเนี่ยผมไม่ได้เอาเชือกปอฟางออกเนี่ยท่านสังเกตดูว่าแผลของเขาเนี่ยจะปูดออกมานะครับตอนนี้ จะปูดออกมาตรงแผลที่เรารัดเนี่ยนะครับแต่เชือกฟางเนี่ยก็ยังไม่หลุดครับอันนี้ก็เป็นข้อดีว่าหากเราพันแผลด้วยเชือกปอฟางเนี่ยเราก็ประหยัดแล้วก็ แผลเนี่ยก็ไม่หลุดง่ายนะครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียคือว่าถ้านานไปถ้าเราลืมนะครับลืมเอาเชือกปอฟางออกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับแผลนี่จะมีข้อเสียก็คือว่าถ้าเราใช้เชือกปอฟางรัดเนี่ยถ้านานไปเราไม่ได้เอาเชือกปอฟางออกเนี่ยตรงแผลที่รัดเนี่ยก็จะ คอดจิ๋วเข้ามานะก็จะทำให้เวลาที่เราไปปลูกหรือว่าหากเราลืมเอาเชือกปอฟางออกในช่วงที่เรานำไปปลูกเนี่ยแผลตรงเนี้ยจะคอดจิ๋วเข้ามาแล้วก็เวลาโดนลมพัดเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะหักได้นะซึ่งเกษตรกรที่นำไปปลูกก็ควรระวังด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าแผลคอดจิ๋วเข้ามาแบบนี้ท่านก็ต้องเอาเชือกฟางออกก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปปลูกเพราะว่าถ้าหากนำลงไปปลูกเลยเนี่ย โอกาสที่จะหักตรงแผลเนี่ยก็มีสูงมากนะครับ ครับก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการขยายพันธุ์ฝรั่งโดยวิธีการเสียบยอดนะครับ ว่าเราจะใช้วัสดุแบบไหนในการที่จะนำมาพันกิ่งตรงแผลเสียบยอดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นยางวงนะที่เราใช้กันทั่วไปในการรัดถุงกับข้าวอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ยางวงก็จะ สะดวกไปอีกแบบหนึ่งในการที่เราจะนำมาใช้ในการรัดแผล ซึ่งข้อดีข้อเสียผมก็ได้พูดไปในคลิปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกตรงนี้นะครับก็จะเป็น พวกเชือกปอฟางนะครับ ข้อดีข้อเสียผมก็ได้พูดไปแล้วในคลิปนะครับ ท่านก็ พิจารณาเลือกเอานะครับ ว่าระหว่างพวกเชือกปอฟางยางวง หรือว่าพวกเทปพันกิ่งที่เรานำมาพันเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน ท่านก็ พิจารณาและเลือกวัสดุให้เหมาะกับ ความถนัดของท่านนะครับ ในการที่จะขยายพันธุ์ฝรั่งแบบเสียบยอดแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ